โค้งหักศอก เราต้องสลับเกียร์ให้ บางทีมันก็จะดังเอี๊ยดนะครับตัวนี้ ผมจะสับเป็นเกียร์2ครับ นี่ครับ นี่แหละครับผมตอนนี้บรรยากาศก็ใกล้จะมืดค่ำเกือบ1 ทุ่มครับ ถ้าเป็นช่วงหน้าหนาวนี่ จะสวยงามมากๆ ที่เราขับรถขึ้นมาเมื่อกี้นี่ครับ รักนะแก่นมะกรูดอบจ.อุทัยธานี ก็จะทำให้ท่านผู้ชมมายืนถ่ายรูป ยืนเช็คอิน บางครั้งวันหลังเดี๋ยวจะมาจอดรถนอนที่นี่สักคืน นี่คือบรรยากาศ 360 องศา เราก็กำลังจะลงไปด้านล่าง ตรงซ้ายมือ